สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับ LINE Rangers นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ ประมาณสัปดาห์นึงนะฮะ เข้ากิลด์ผมเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับ รับคนเข้ากิลด์ ThaiPeople นะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมจัดรองหัวหน้ากิลด์คนหนึ่งก่อนนะ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีคนเล่นเลยครับเนี่ย โอ้โหเลยเข้าไป ต้องลองหัวหน้ากิลด์ไปก่อนนะ โอเค ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยครับตีกิลด์เหรดก็ไม่ค่อยมีคนตีครับ ผมจะตีก่อนเลยนะ ทีมเลดคือ โอเคครับ ตีเลย กิลด์เหรดหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลา1 นาทีนะครับ ในแต่ละครั้งนะวันหนึ่งสามารถตีได้สูงสุด3 ครั้งนะครับ หรือจะตีมากกว่านั้นก็ใช้เพชรเอาครับ แม่ บอสเนี่ยตาลูบิก skill มันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยฮะ ไอ้อาพลาดตลอดเลยครับ skill เนี่ย แล้ว skill แทบไม่ค่อยเข้าเลย เฮ้ย ไม่ อาสกะมันถึกมากนะ ถ้าอาสกะเข้าทีนึงนี่เฮนะ แหม่ไม่เข้าเลย โอเค บัฟไปบัฟไปเรียบร้อยครับ เฮ เข้าทีนึงมีเฮจริงๆครับ เฮ รับของรางวัลหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ น่ะตีวิลสันกันต่อนะครับ ต่อ ไม่เป็นไรครับกดผิด โอเคไม่โดนนะ โดนทีนึงก็ว่ามีเฮเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บไม่เข้าครับ อัตราหลบหลีกมันเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ผมงงมานานแล้วเนี่ย ไอ้อาก็พลาดนะครับโดน skill นี่ก็พลาดอย่างเดียวเลยนะ โอ้ย skill แทบไม่เข้าเลย แหม่ไม่เข้านะ จะจบเกมอยู่แล้วยังไม่เข้า ไม่เข้าตายครับ ไม่เป็นไร ได้อีกรอบหนึ่ง โอเครอบสุดท้าย ปึ๊บไม่เข้าตามเคย <coughs> มันถึกมากใช่ไหมเนี่ย อยากจะรู้จริงๆเลย แหมเริ่มตายแล้วอย่างนั้นนะ skill ไม่เคยเข้า โอเคเข้าไป แต่ถ้าเข้า skill ของอาสกะผมจะดีใจมากกว่านี้นะ พลาดพลาดพลาดอย่างเดียวนะครับ โอ้ยอาสกะตายหมดเลย เออ ไม่เข้าครับ ตีไปได้ 8% นะ โอเค เราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ย วาร์ปโอ้โห โอ้มีด้วยนะ มันกดลุยเลยได้เหรอเนี่ย เดี๋ยว ของแจกเหมือนเดิมนะ อ่ะ วันนี้ก็มาตีกิลด์เหรดให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นทีมตัวอย่างนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ